อ่าสวัสดีครับ เรามาวิ่งออกกำลังกายวันที่สามนะครับอ่าตั้งใจว่าจะวิ่งให้ครบหนึ่งร้อยวันนะครับหรือหนึ่งร้อย อี พี นะครับ ชวนทุกท่านนะครับมาวิ่งด้วยกันครับเพื่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ หากวิ่งไม่ได้ก็มาเป็นกำลังใจให้กันครับ มาครับ หลังจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จต้องวอร์มนะครับเพื่อลดการบาดเจ็บนะครับให้กล้ามเนื้อนะครับยืดหยุ่นนะครับผ่อนคลายนะครับยืดนะครับ ท่าละ ห้าครั้งสิบครั้งก็ได้นะครับจนกว่าว่าการกล้ามเนื้อเราจะ คลายตัวนะครับ จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับอย่าลืมนะครับเป็นห่วงสุขภาพทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายนะครับนี่ยืดท่าต่างๆนะครับ ตามสมรรถภาพนะครับตามสภาพของเรานะครับทำได้มากได้น้อยนะครับ นี่ ยืดนะครับยืด ยืดเส้นยืดสาย
สวัสดีครับ ก็พบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับโชคดีครับ สวัสดีครับ